สิ่งที่ควรทำ <laughs> สำหรับคาเลนนะคะสำหรับคาเลนคือจะจะไปที่ถ้อยคำเลยอะค่ะถ้อยคำของพระเจ้าเพราะว่าเชื่อว่าถ้อยคำนั้นมีชีวิตอะค่ะจริงๆในในในพระคัมภีร์ก็บอกว่าถ้อยคำของพระเจ้านี่เป็น God breathe ก็คือพระเจ้าใส่ลมปราณของพระองค์ใส่ในนั้นนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีชีวิตขึ้นมาแล้วสามารถที่จะรักษาเราได้อะค่ะคือคาเลนเชื่อว่าอย่างนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าฟังเพลงนมัสการ คาเลนก็เป็นผู้นำนมัสการคนหนึ่งนะคะแล้วก็ ตั้งแต่เด็กเลยอะค่ะการนมัสการนี่แบบเป็นอะไรที่แบบคาเลนชอบมากเพราะคาเลนเองนะตอนนั้นตอนเด็กๆอะค่ะเคยมีช่วงหนึ่งที่แบบ กำลังร้องแบบนมัสการพระเจ้าแล้วก็ได้รู้รู้สึกถึงอ้อมกอดของพระองค์ตอนนั้นคือทำอะไรได้ไม่ได้เลยนอกจากแบบคุกเข่าแล้วก็ร้องไห้แล้วก็แบบว่าซาบซึ้งกับความรักของพระองค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าแบบอะไรที่เรากำลังคือตอนที่เรานมัสการพระเจ้าเหมือนเรากำลังขยายพระองค์ แล้วเมื่อเวลาเราขยายพระองค์สถานการณ์มันก็จะดูเล็กลงทันที แล้วมันจะดูแบบว่ามันไม่ได้ใหญ่เท่าที่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าการที่เราขอบคุณพระองค์คารินชอบพูดว่าแบบ a thankful heart is a happy heart <laughs> ก็คือเราให้เรานับพระพรของเราให้เรารู้ว่าแบบพระเจ้าได้ประทานสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้มาก็คือว่าขอบคุณพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ